กลับมาในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดมหาสารคามนะครับไปดูปฏิบัติการในการจับกุมแก๊งเจ้าหนี้นอกระบบสุดโหดโหดที่ว่าก็คือการทวงหนี้รวมไปถึงดอกเบี้ยก็โหดด้วยเหมือนกันนะครับก็เจ้าหน้าที่วันนี้เนี่ยลงไปสามจุดสามารถรวบตัวเจ้าหนี้ได้ห้าคนด้วยกันจากนั้นก็พาทั้งห้าคนนี้ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมเพื่อให้ไกล่เกลี่ยกับกลุ่มลูกหนี้แทนการดำเนินคดีนั่นเองครับ พาคุณผู้ชมไปในพื้นที่ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนเลยนะครับ
ลองครับ
เนี่ยนะครับเป็นภาพปฏิบัติการบุกเข้าไปจับเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบนะครับชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามส่วนที่กำลังฝ่ายความมั่นคงอำเภอกันทรวิชัยโจโจมจับกุมแก๊งเงินกู้นอกระบบในพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคามและอำเภอกันทรวิชัยไปกันสามจุดนะครับจุดแรกเนี่ยก็คือที่ตลาดเกษตรจุดที่สองก็คือบริเวณลานจอดรถมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามและจุดที่สามบริเวณถนนหน้ามหาวิทยาลัยมหาสารคามโดยจุดนี้พบโพยลูกหนี้แล้วก็เงินสดกว่า หนึ่งแสนบาทจากนั้นศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมหาสารคามก็เป็นตัวกลางนะครับให้กลุ่มเงินกู้นอกระบบเจรจาไกล่เกลี่ยกับกลุ่มลูกหนี้แทนการจับกลุ่มดำเนินคดีนั่นเองครับ นางสาวศิริลักษณ์ตัวแทนลูกหนี้บอกว่าได้กู้ยืมเงินมาครั้งแรกนะครับ สองหมื่น บาท ก็ต้องมีการจ่ายนะ หนึ่งพัน บาท จนครบก็คือ ยี่สิบสี่ วันเนี่ยต้องจ่ายวันละ หนึ่งพัน บาทจนครบแต่สุดท้ายเนี่ยจ่ายไม่ไหวก็เลยไปกู้ยืมเงินมาอีกนะครับมาจ่ายเจ้าหนี้ทำให้เป็นหนี้ก้อนใหญ่เลยคือหนี้เก่าเนี่ยก็ไม่สามารถเคลียร์ได้ก็เป็นหนี้ก้อนใหม่มาอีกแล้วเพราะว่าต้องเอามาให้เจ้าหนี้รายนี้เธอเคยโทรศัพท์ไปขอผ่อนผันไปเล่าให้เจ้าหนี้ฟังถึงความเดือดร้อนเพราะว่าไม่มีเงินจะส่งดอกเบี้ยแล้วแต่เจ้าหนี้เนี่ยไม่ยอมตามมาข่มขู่เธอนะครับทั้งที่ทำงานที่บ้านคุณพ่อคุณแม่สุดท้ายต้องเข้าร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมให้ช่วยจับกุมแล้วก็มาไกล่เกลี่ยหนี้สินกับนายทุนนอกระบบแบบนี้แหละครับ
ก็คือจริงๆเขาก็จะให้เราจ่ายเต็มแบบวันละหนึ่งพันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เราก็ไม่มีจ่ายเนาะเพราะว่ามันเหมือนกับการกู้อีกเจ้าหนึ่งไปจ่ายอีกเจ้าหนึ่งมันก็เลยหนัก คือ ก็เป็นลักษณะที่ว่าจริงๆเขาก็ต้องการให้แบบ ให้ให้จ่ายเต็มแต่ว่าเราก็ไม่มีจ่าย ก็ค้างถ้าเราไม่มีจ่ายเขาก็บอกว่ายังไงก็ต้องแบบจ่ายเข้าไปให้เต็มอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่สามารถที่จะแบบจ่ายได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็ คือจากเจ้านี้ก็ไปจ่ายเจ้านี้มันก็ไปเรื่อยๆเป็นงูกินหางไปอย่างเงี้ยค่ะคือเงินที่ที่กู้มาเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้เอามาใช้นะคะคือมันเป็นลักษณะพอจากเจ้านี้ก็แก้ปัญหาในการไปจ่ายอีกเจ้าหนึ่งมันก็เลย คือบางรายเขาก็เขาก็ข่มขู่ค่ะแล้วเขาก็เขาก็ข่มขู่ว่าเขาเข้ามาที่ทำงานบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
เหลังจากที่มีการจับกุมแบบนี้แล้วให้หันหน้ามาคุยกันไกล่เกลี่ยกันนะครับผลจากการไกล่เกลี่ยเจ้าหนี้จำนวนห้ารายตกลงกับลูกหนี้จำนวนสี่รายโดยคู่กรณีตกลงแบ่งชำระหนี้เป็นรายเดือนจำนวนสิบงวดโดยคิดอัตราดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดครับ
อืม